สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กันใน Grand Theft Auto Vice City กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่น Mortal Kombat 5 Blackout ในนะครับ เนื่องจากถูกแบนนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไปเล่นออนไลน์ไปทำอะไรหรือเปล่า คนอื่นเขาก็เล่น แล้วทำไมถึงถูกแบนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่างมันเถอะนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกมนี้แทนนะครับคลายเครียดนะครับวันนี้ก็จะมีตัว D กับตัว C ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัว D ก็คือไปฆ่าไอเดสนะครับ โนโฮ ขออภัยที่ห่างหายไปนานนะ พอดีไปบวชนะครับ แล้วก็ได้ Transformer ใหม่มานะครับ เป็นหุ่นยนต์นะครับผม และคลิปหน้าผมจะรีวิว Transformer เป็นตัวๆไปนะครับผม ว่ามันประกอบยังไงสำหรับใครที่ได้มานะครับผมสำหรับใครที่มีอยู่นะครับ แล้วประกอบไม่เป็นนะครับ หรือไม่สำหรับใครที่อยากได้นะครับบ้านอยู่ใกล้ๆผมนะบ้านผมอยู่ประชาชื่น38นี่เองนะครับผมนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บ้านผมอยู่แค่ประชาชื่น38นะครับ ผมก็ให้ไลน์ไว้แล้วนะครับ ใน Injustice God Among Us นะครับ ผมให้ไลน์เก่าไว้แล้วนะครับ ไลน์ใหม่อะไลน์ผมอะผมให้ไว้แล้วนะครับโอเคมา ใน Injustice God Among Us นะครับ เปิดมาก็โกงเลยครับนะฮะ โนเอารถมารับด้วย เอ้ย ไม่ได้เอารถมารับดิ โอ้ shit โคตรโหดนับ รู้เลย A16 yeah I like ชิปโคตรโหดอะแต่พอมาดูเรื่องราวจริงๆเดี๋ยวโอ้โหนี่ ดูนะครับ เราถือสองมือวิ่งนะครับ แต่แลนซ์ถือมือเดียววิ่งนะครับ ถือ S16 อะเราถือสองมือวิ่งเห็นไหมครับไอ้นี่ถือมือเดียววิ่ง ได้ไงวะ นะแล้วมันก็จะไปหยิบปืน P50 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ P50 ดิ MP อะ MP5 ป่ะ MP5 เอาเข้าไปอยู่ด้วยดิ หน้าตาปืนจริงไม่เหมือนกับในฉากเมื่อกี้เลยอะ มองดีๆไม่เหมือนเลย ดูจากเพื่อนเอาก็ได้นะครับ จากเพื่อนก็ไม่เหมือนอยู่ดีนะครับ หรือเหมือนวะ ก็ไม่เหมือนอะมองว่ามันใหญ่กว่า เราจะบุกทะลวงเลยนะครับผม เราจะไม่สเตลนะครับ ยิงมึง ยิง โอ้โหหนึ่งดาวเลย ยิงให้นะครับผม นะครับ บุกด้วย RPG นะครับ แจกลูกตะกัว เอ้ย แจกน้อยหนาแจกน้อยหนา น้อยหนามาแล้วครับ น้อยหนา น้อยหนามาแล้วครับ น้อยหนา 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 มาแล้วครับ น้อยหนา น้อยหนาครับ น้อยหนา ใครจะเอาน้อยหนามั่งไหมครับ ผมครับ ผมครับ นั่นไงลูกค้า ผมครับ ผมครับ นั่นไงลูกค้า ลูกค้าในนี้ยังไม่ซื้อ ลูกค้าในนี้จะซื้อแล้วเห็นไหมครับเขาเรียกอ่ะ นี่ไงล่ะ ลูกนี่นะ น่ะลูกค้าคนนั้นซื้อแล้วนะครับ น้อยหนากับตะกั่วครับผม น้อยหนายิงหัวขาดได้ด้วย นะครับ น้อยหนาก็เท่ได้เหมือนกันนะครับ ชึบ นี่ โอ้โหกระเด็น เอาเพื่อนกันนอนเหรอ นะครับ เสียงอาจจะไม่ตรงกับภาพก็ขออภัยนะครับ ผมหาวิธีแก้แล้ว ถ้าใครรู้วิธีแก้ก็บอกผมด้วยนะครับ ยิงอะไรเนี่ยไม่โดนกูเลย นี่แน่ ไม่โดนแต่เต็มร้อยครับผม วิ่งไม่คอยกูเลยอะ คอยกูด้วย เก็บปืนมานะครับเขายังไม่ได้เปิดสูตรนะครับ ก็เล่นไป เฮ้ยมึงคอยกูบ้างดิเดี๋ยวมึงตายนะเว้ย ตายกูไม่รู้ด้วยนะ กูไม่เกี่ยว มึงเดินเข้าไปตายเองนะ เออ ไม่นะ อ่ะ ทางนี้เหรอ จำได้ทางนู้นไม่เหรอ ช่างมันลองไปดูหน่อย อ๋อ ทางนี้นะครับ ถูกแล้ว ยิงมา ในนี้มี shotgun นะ ผมจำได้ ในนี้จะมี shotgun หรือ M16 นะครับ แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็น shotgun มากกว่านะครับผม นี่แน่สัตว์ใกล้ๆเต็มร้อยเลย มึงก็ด้วย มึงก็ด้วย หลับ ผมจะไปฆ่ามัน ผมจะไปฆ่าเดส อ่ะ โดดหลบหาพ่อมึง <laughs> เฮ้ทอมมี่ โอ้ เราจะเจอมันแล้วนะครับผม ผมว่าเราขึ้นไปชั้นจะดีกว่า แลนซ์มานี่ ไปไหน แลนซ์ โอ้ เกลี้ยงครับ เราขึ้นไปอีกชั้น มันต้องขึ้นไปอีกชั้นนะครับ แต่ลงมาข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ แต่มันจะเสี่ยงโดนไอ้นั่นยิงมากกว่านะครับ โดนไอ้เดสยิงนะครับ MP5 ซะด้วย MP5 เนี่ย ปืนแค่ปืนเนี้ย แค่ปืน MP5 เนี่ย กับ M16 หรือปืนอะไรเนี่ยครับ กาดผม MP5 แค่ MP5 เนี่ยนะครับ กาดผมแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ โอ้ย อ้าว what the ครับ ผมชอบพลาดอย่างนี้นะครับ พลาดเพราะการเล่นแบบ โอ้โห what the hell เลย แล้วใครมาเข้าไปบ้านเดสวะ นะครับ แล้วใครมาเข้าไปบ้านเดสวะ ขับรถดีๆหน่อยมึงอะ <laughs> มึงด้วย อุ้ยขับไม่หยุดเลย มึงขับไม่หยุดเลย ขอบคุณสำหรับ M16 นะเพื่อน M16 M16 นะ ผมชอบแบบเนี้ยอ้าวแล้วใครมานั่งอยู่เนี่ยใครนั่งอยู่เนี่ย แล้วนี่รถอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ย อะไรมีสองคน ฝาแฝดแน่เลย โอ้โหมาอยู่นี่ได้ไงวะ อ้าวเป็นเราอยู่ อ้าว คิวฮะ อ๋อคิวเดสด้วยว่าคิวแลน แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่ได้เสียงแล้วนะครับเหมือนเสียงโทรศัพท์ เหมือนโทรศัพท์แม่เหมือนอีว่าแม่ลืมรับสาย ช่างมันนะ พร้อมจะข้ามเต็มที เยี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ลูกตะกัวลูกตะกัวใครจะเอาลูกตะกัวมั่ง ลูกตะกัวครับซื้อ2แถม1ครับ2ลูก0 บาทครับผม นะครับเราแถมให้ฟรีนะเป็นฟรีด้วยนะโปรโมชั่นฟรีตลอดกาลนะผม นี่ อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ยครับฟรีเหมือนกันนะ นี่ครับฟรี ฟรีสไตล์ yeah รับ วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วนั่นมาไม้คราฟแล้ว แต่ก็เร็วจริงอะ แต่มันไปไม่ถูกที่ถูกทางหน่อย โอเคมาถึงแล้วนะครับเลือดแรงไม่ลดเลยนะครับเอาดีๆครับดูดิเลือดไม่ลดเลยเอาแบบเอาจริงๆเลือดไม่ลดเลยดูดิ Just let me inside โอเค ไปหาเดสแบบเงียบๆกันนะ นะครับผมแปลมั่วๆนะครับ เพราะบางคำแปลไม่ออกนะครับก็แปลมั่วๆนะครับ เป็นเหี้ย <laughs> เอ้า อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว นี่ตายหาซะ ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ กระสุน infinity เอาเลย ยิงไข่วะ ตายหาไปซะ มึงไม่ได้ใช่ป่ะกูหรอก เฮ้ยแลนเดินขึ้นมาดีๆดีวะขึ้นบันไดไม่เป็นไง เฮ้ย ไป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  เกตอ่ะแล้วก็มีสักตัวไม่มีเลย นี่นะมึง นี่นะมึง นี่กูก็ยังอยู่ชั้นล่างอะเนี่ย ก็นึกว่ากูอยู่ชั้นบน อ๋อ ก็อยู่ชั้นบนแล้วนี่หว่า เออ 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 มา yes โอ้ยมีคนทนกระสุนปืนกูได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวกูบังกระสุนเอง เดส อยากกินเปล่า ตูม ตูม ไม่ตายเหรอ เฮ้ย ตะกั่วไม่ตายครับผม 2 ดอก 3 ดอกด้วยซ้ำ ตายหาแน่นอนนะ ไม่เหลือ บันไดก็ไปหมดแล้ว <laughs> เออ มันโง่ สวยจัง แล้วกูถือลูกโม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ทอมมี่ทำหน้าตาแบบ เมื่อกี้ได้เห็นไหมครับ ทอมมี่ทำหน้าตาแบบว่า ชื่อ เมื่อกี้กะจะลองกดดูสักหน่อยว่าภาพมันเป็นยังไง ดึงดึงดึง <laughs> โอ้ บิคอปเตอร์จอดอยู่ข้างบนด้วย เออ มาแล้ว ไปทำ mission ต่อไป อ้าว เหี้ย มาอยู่ตรงหน้ากูพอดีเลย โอ้ บ้านสวยนะเนี่ย ทอมมี่ โอ้ บ้านสวย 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 พูดซ้ำทำไมวะ หยุด กูได้ยินแล้ว หยุด บ้านกูสวย รู้ มันเป็นบ้านและเดส แต่เดสตายไปแล้ว เดส ความดันขึ้นตายอะนะ เลิกอย่าโดนน้อยหน่า น้อยหน่าใครวะ น้อยหน่ากูเนี่ยแหละ อ่ะ มึงยัดมันเหรอ ใช่ ยัดมา3ลูกมันจะตาย What the fuck กูพูดอะไรเนี่ย แล้วกูขอได้ไหม กูไม่ให้ ทำไมอ่ะ ก็บ้านมันสวยเกินเลยไม่ให้ กูก็ไม่ให้ ครับ กินจับฉ่ายครับ ต้องบอกทุกครั้งเลยว่ากินอะไรเนี่ย เว้ยมีปืนตรงนี้ด้วย อ๋อ มันไอ้นั่นไงเขาปืนไอ้ตัวลูกน้องที่เราฆ่าไปแล้ว แต่ปืนมันร่วงมาข้างล่าง ยังอยู่อีกเหรอ ไปไหนวะ ไม่กูไม่เห็นไปไหนโอ้ข้างบนเต็มเลย อ๋อนะครับไปยิงกระจกนะครับไปยิงกระจก จริงๆผมแค่มารอบนึงนะครับเสียงไม่ตรงกับภาพแล้วภาพมันก็หายไปเลยนะครับ แบบไม่ตรงมากๆอะครับไม่ตรงมากๆเลยครับ ผมก็พยายามหาทางแก้อยู่ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เสียงตรงๆนะครับสะดวกสนุกสะดวกสบายนะครับเสียงตรงผมอาจจะพูดดีกว่านี้ก็ได้นะ ไม่เกี่ยวมั้ง <laughs> กระตุกจังวะ โชว์ข้างในเลยดี ดีมากดีมาก รถสวยไหมล่ะครับรถผมสวยไหม รถผมสวยไหม นี่รถสวยไหมควันขึ้นด้วย เฮ้ยรถสวยไหม โอ้แม่งไล่กูเลย <laughs> แม่งไล่กูเลยโอ้ยดิฟยังสวยเมื่อกี้ อ้ายแม่งไล่กูเลยเฉยเลย ทำอะไรผิดทำอะไรผิด เนี่ยเวลา1ดาวแล้วไปเจอตำรวจคันหนึ่งครับแล้วมันจะไม่เจออีกเลยดูดิ ว่าชนตำรวจแล้วได้1ดาวใช่ปะ นั่นแหละแล้วก็พอขับไปเรื่อยๆดิก็จะไม่เห็นตำรวจอีกเลยผมไม่เห็นเลยอะ จนกว่าดาวจะหมดแล้วจะเจอใหม่ นะครับดาวจะหมดแล้วเดี๋ยวก็เจอใหม่นะถ้าดาวหมดนั่นไงนี่ไง บางทีชนก็ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยขอลงหน่อย ไม่เป็นไรไม่ใช่รถกู บ๊ายบาย สนองให้1นัด ระเบิดเลยเหรอ โคตรเทพ สวยอะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนสวยอะ ปืนสวยอะเพื่อน ปืนสวยอะปืนสวย ยิงกูได้ไงเนี่ยเพิ่ง1ดาวเองยิงกูเหรอ ผิดกฎเพิ่ง1ดาวมึงยิงกูเพิ่ง1ดาวต้อง2ดาวก่อน เข้าใจไหมเพิ่ง1ดาวมึงยิงกูได้ไงฮะผิดกฎรู้เปล่าในเกมอ่ะผิดกฎชีวิตจริงก็ผิด มึงก็ลงไปนอนด้วยก็ได้นะ นี่ ดิ้นทั้งคู่ดิ้นทั้งคู่คนรักกันใช่ไหม โอ้ยเงินเยอะเงินเยอะ กูจะได้เป็นอะไรกูจะได้100,000อยู่แล้วเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเดี๋ยวก็แสนแล้วนะครับ96,000ละ เดี๋ยวได้ซื้อบ้านสักทีนะ รู้แล้วให้ทำอะไรรู้แล้ว เสียงเพลงโคตรเพราะ ยิงไม่ต้องหมดนะครับผม มันจะยิงไปสักพักมันก็บอก mission complete นะไม่ต้องหมดนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าให้ยิงหมดเลยอะไรวะ เอาปืนนี้ไปก็ได้มั้ง เฮ้ย ไม่มีดาวนะมึงยิงกูได้ไงอะ โอ้ แม่ อยู่ไหนวะ เออ นี่ดิอยู่นี่นี่ <laughs> เฮ้ยเราต้องเที่ยวห้างซะหน่อย ปิว ปิว <laughs> สวัสดีสาวๆ ห้างนี่คนเยอะจังเนาะ โอ้ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะผม บินยากจังวะ นี่นะมึง แถม มา Beautiful Window Display หมายถึงอะไรกูไม่สนใจ I fine I'm fine อ่ะกูจะลงทำไม เฮีย52 วิ52 52 วิ กูไม่น่าขึ้นเลย กูไม่น่าขึ้นเลย อ้าว ตืด หลุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้ากับ Transformer แล้วกันนะครับผม สวัสดีสุดครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูพี่กาเม่ก่อนดีกว่านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็แชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับผม ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> มันจะว่าได้ไงวะ นะครับ แล้วอย่าลืมไปกดติดตาม ปุ่มสีแดงด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ หรือพี่ผมด้วยนะ channel ชื่อว่า T-Zone CS นะครับผม นะครับผม แค่นั้นแหละครับตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันต่อกับ Mortal Kombat ต้องหลุดจากการในนั่นนี่นะ ต้องหลุดจากการแบนก่อนนะ ถ้าเกิดว่าทำอีกทีนึงไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ จะแบนถาวรเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะ